ครับ อันนี้สมาชิกไหมครับ
ชื่อหยังครับ
ไม่ครับ
เมฆ
ครับ
เรียนอยู่ปอะไรแล้วลูก
ปสองครับ
อยู่ปสอง นี่เด้น้องหยังนี่
น้องเปาครับ อันนี้ยินน้องเปา
คนเก่าครับ
คนเก่าคนเดิม
เชฟ เชฟอะไรครับ
เชฟเป่าครับ
คนเก่า
เชฟเปาจาก
จาก งัง จากประเทศ จากพัตจากภัตตาคารฮ่องกง
เบย
จากประเทศ จากประเทศอู่ฮั่น
ห้วยก็อยู่หลายหม่องแท้ โควิดต้น
วันนี้เขาจะไปเอาอย่างครับ
จากภัตตาคารเฉาเหวยจากประเทศฮ่องกงครับ
วันนี้เราจะไปเอาอะไรครับ
เอาผักติ้วครับอีกคนหนึ่งหายไปไหนครับเชฟโบ๊ทหายไปไหน
เคปบอสครับเคปบอส
เชฟโบ๊ทคนเดิม
ผู้ใดสิเป็น
พวกเดิมคือไม่หายไปไหนเลย
ผู้ใดสิเป็นผู้ปีนครับบ้านนี้
ผมจะปีไหนวะ
ห้วย
ไม่
งาหักเบิดแล้วเนาะห้าสิบกว่าโล
หักเหมือนเหรอ
นี่ครับผักติ้วครับ
เนี่ยพักติ้วครับพี่น้อง เฮสู้กินกันนะครับมาเลยครับพี่น้อง อันนี้เป็นต้นมันนี่เนี่ยไม่น้องเลยพ่อ
บ่แม่นต้นมันครับต้นผักติ้วครับ แต่ต้นมันมีหัวตัว
ไอ้เป็นต้นผักติ้วมีหางนกครับพี่น้องดูทรงมึงครับพี่น้องหางนกครับนั่นน่ะเห็นบ่นั่นน่ะหางมันจุ่มๆกันนั่นน่ะ แต่ผมสงสัยว่ามันสิออกไปหมดแล้วตีหางแตกๆนี่แหละ
นี่ครับยอดผักติ้วครับมื้อคืนฝนตกค่ำเบิดคืน
แตกเลยพี่น้องอันนี้ของเราออกมาคลิปดูเราดิ
นี่ครับวันนี้ครับเมนูเราจะนะครับต้มปลานิ่นครับใส่ผักติ้วนะครับซึ่งตอนนี้ครับกำลังดังไฟอยู่นะครับ บ่าวเอได้เตรียมไว้แล้วนะครับ
อันนี้เขาบอกอีสานนะครับ เคปบอสเคปแบงค์
นี่ครับ
คุณทำไมเอาลงไปเลยครับ
เตรียมเครื่องไว้แล้วครับ ปลานิ่นเอาแช่น้ำเกลือไว้ครับเพื่อกันความข้าวนะครับ
ว่า เราก็ซอยไปบอมครับซอยไปแล้วครับ
หอมครับ
นี่ครับเคปบอสมาแล้วครับ
นี่ครับเชฟโบ๊ทมาแล้วครับ
ผักบุ้งสุดยอดครับเชฟโบ๊ท
อ่ามาบูชาอย่างสวัสดีครับ
ไอ้ยี่เหลี่ยไฟ
ก็ไฟไว้ว่าท่านเด็ดติดอยู่นะครับ
ไฟไม่ดับเลย
บ่ดับบ่ดับ นี่ดิเชฟโบ๊ท
เคปบอสหัวโล้นหัวแปรไปไหน
ไปไหม
ไม่ไปไหนคุย
ขึ้นผักติ้วไหม
พักติ้วใส่ครับไม่รู้จักเลย
อ่ะคือเนาะมึงมึงเดือบหลังกูเนี่ย
เอา
นี่ตีพักติ้ว ต้นนี้ตีครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวลุงเอจะเป็นคนขึ้นเอง สวัสดีครับพี่น้องครับบ้าวเอครับรายงานตัวคือเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้สิพาพี่น้องครับมาเฮ็ดเมนู ต้มปลานิ่นครับใส่ใบผักติ้วนะครับชีวิตแห่งความเป็นอีสานบ้านเฮาแบบขนานแท้เลยพี่น้องครับนี่ต้นผักติ้วครับ ยอดมันจะอยู่สูงแน่จักหน้อยนะครับบัดนี้คือสิได้ปีนขึ้นไปเอาบานนี่
แม่
เบิ่งครับ
ขึ้นนิดนึงขึ้นนิดนึง
โอ้ขึ้นได้บ่น้อบัดนี้เนาะ
มาจับไปก้อนครับจับไป
เอา
อย่ามันเหียครับ
จับไว้ก่อนได้เชฟเป่า
เรียบบดครับ
บ่เชฟบดครับ ลืมเลยบานเอ
เอาไว้เตียงนะครับ
อ งาเป็นตะหักเนาะ
นี่มันยังมันเดือครับ
โอ้มาพอหั่งนกครับ
เบิ้งเนี่ยครับภาษาเด็กยกไปยัง
นี่ครับมันอยู่สูงครับ
เบิ้งนกด้วยครับ
นกบ่มีโตครับมีแตาหั่ง
ใครพี่ป่ะครับ
ใครใครมีในตู้เย็นครับ
ไปเดี๋ยวแค่ เก็บเอาไหมเอาไปดิป่ะ
เอาครับ
เอาครับเดี๋ยวผมเก็บไปให้ครับ กินของสูง
งามันอยู่ข้างพี่
บอกว่าวะ เก็บบอเก็บบอครับจับมาครับเก็บบอ
นี่ครับสมาชิกใหม่ครับ
มีหอดเสียงงัว
จับเอา
สมาชิกใหม่กับมาด้วยครับ
ชีวิตแห่งความเป็นอีสาน
สมาชิกใหม่กับมาครับ
อย่าสั่นเบิ้งกล้องอย่าสั่น
บรรยากาศสบายๆครับ
เชฟเม่ครับ
สไตล์เบาเอประจักษ์ชัย เสียงอาจจะว่าชัดได้พี่น้องได้อยุไกล บดเอามีดมาไปเชฟบด มีดโต้เขาอยู่ใส่ปะ
เดี๋ยวไปเอามา
นี่ครับมิตามีนี่ครับ
นี่นี่ว่าไงครับ
สิบ่ได้ตัดเอางาเลยบ่
นี่ครับทำอะไร
ตัดให้มันปงเลย
ตัดออกเป็นงานเลย
งาเดียวพอ วัตถุดิบของเราครับ ซุปกระแซบ
มี มีไข่ไหมครับนกอ่ะ
นกไม่มีครับ มันเป็นรังล้างแล้วครับ
มีแต่ลัง ผมช่วยนะ
น้องเออันนี้เอาปะ น้องเอ
หืม
อันนี้เอาปะ
ยัง
นี่นะ
เอามึงเอามึงช่วยที่ไหมน่ะ
ได้มันหนันหน่อย
เอาเบิร์ดแล้วเนาะ
ก็บอกเงาๆเลยเพราะแม่ยังบอกง่ายๆไปช่วยข้าถิ่
มันหนันหน่อยเนาะ
โอ้น้อยบ่น้อยก็ไหวกูเนาะไม่กินได้อยู่ แต่ว่าช่วย
กินได้ยังไม่กินให้กูบ้างลูก
โอเคครับเรียบร้อย
มันจะได้สูนี่กินเลย
แต่มึงบอกว่ากินได้
เอาบอกว่าสุดกันเอาว่าไม่ไฟขับจอง
แต่ว่าดีไฟบ่ลุก
นี่ครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย โอ้เหงื่อแตกเลยครับ กินของสูงหากินยากครับผักติ๋วอ่อน แต่ว่ามันอยู่สูง
แม่ แม่
โอ้เป็นไงวะ
หากมาเป็นงาเลยสิวะ หมอเดียว
ใส่มันหันกูหัวหลันพอดี
หมอหมอเดียวหลากมาเป็นงาเลย หากมาเป็นต้นเลยหมอเดียว
แต่ว่าใจมันปงไม่นะครับ
เนี่ยต้นผักติ๋วเหรอเอ้ยเป็นไง
เอาไม่ยี่หนีวะ
เอ้ยยักปากไทย
โอเคครับเดี๋ยวพอกันในคลิปต่อไปนะครับมาเบิ่งตอนเฮาปรุงกันแล้วกันพี่น้องครับ
ไอ้เชือกไทยนะกองจังนี่
นี่ครับ ยอดผักติ้ว โอเคครับ
เอาละครับไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
บัดนี้วัตถุดิบของเราอยู่ตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับ
นี่ไงครับเฮาได้ตำเครื่องไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เฮาต้องขั่วซะก่อนอันนี้เป็นสูตรของเบาเอนะครับ เดี๋ยวเสียน้องเปาเอาใส่ไฟขั่วซะก่อน ผักหอมเตรียมไว้แล้วครับ แล้วก็ปลาครับเราแช่น้ำเกลือไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับใบผักติ้วครับอ่อนๆเลย นะครับ
ทั้งหอมครับตะไคร้กับพี่ครับ
ถึง นี่ครับต้นมัน
ผักบุ้งกับพี่ครับ
ปลูกไว้หมองนี้ครับผักบุ้งเดี๋ยวจะผัดใส่ อันนี้เพิ่งเก็บมาจากไร่นาหมู่บ้านนี่ นะครับเฮาสิถาผัดใส่หมูสามชั้นครับมา
แม่น
เอาหม้อมาขั่วซะก่อนเฮา บ่มันขั่วแมวเด้อ
แม่นนะครับ
ขั่วให้มันหอมๆซะก่อนนะครับเฮาจะค่อยเอาน้ำใส่ นะครับหลังจากที่เฮาตำเครื่องเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับ
รับรองเมนูเด็ดนี่ต้องเด็ดแท้ครับ
สูตรของน้องเปากับเบ้าเอครับ
แม่ครับ
เชฟจากภัตตาคารเฉาเว่ย ประเทศฮ่องกงครับ เชฟ
วันละอูแล้วครับ
เชฟบดจากอู่ฮั่นยังไม่มาครับ
นั่นครับกับ
อู่ฮั่นประเทศจีน
เชฟเมธจากเมืองอินโดนีเซียครับ
โอ้
ภัตตาคารอินโดนีเซีย
สุดยอดครับ ถือว่าเป็นการเสื่อมสอนครับให้ ลูกหลานเฮานะครับได้ เป็นวิธีสารบ้านเฮาครับได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแบบหนึ่งข้าวเป่าไฟเนาะน้องเปาเนาะ
นะครับ
วิธีการสอนพร้อมนะครับ เฮาสิเฮ็ดจั่งใด กับข้าวจั่งสิแซ่บจั่งสิหอม ห่วย บ่แม่นไอใส่หม้อแล้วบ่เนาะ
ก็ถือเหรอครับ
<laughs> ถึกน้อยเดียวครับเจ้
แม่ครับ
นี่ครับโอ้กลิ่นหอมแล้ว นะครับ จะมีพริกแห้งครับหอมแดง นะครับแล้วก็เป็น รากผักชีนะครับ
แม่นครับ
ใบมะกรูด โอ้ ขนาดพระท่านได้ใส่อหย่างเดียวน้องเปานี่
แม่นครับ
ยังหอมน่ารับประทานแล้วนะครับ
แม่นครับสีสันสวยงามเลยครับ
ครับผม อ่ะเดี๋ยวลุงเสียวน้ำหยอดได้บัดนี้เด้อขัวทาขัวทา น้ำนะครับเพราะว่าเขาใส่ใส่เครื่องปรุงใส่ครกไว้แล้วนะครับ นี่ โอเคครับปล่อยไว้บัดนี้ ครับบัดนี้พ่อน้ำเดือดจักหน่อย นะครับเราถึงจะเอาปลา ลงนะครับพร้อมกับ ผักติ้ว เอ้า
เชฟมาแล้วครับ
ใบ มาแล้วครับโอ้ยเชฟจากอู่ฮั่นครับเอาผักติ้วมาลง
ว่าแมนอูฮั่นครับจากประเทศฮ่องกง
จาก โอ้จากฮ่องกง ไปใบผักติ้วมาลงเร็ว
ผักติ้วผักตึ้งใส่หมดเลยบ่
ใส่เบิดเลยครับ นี่แหละ เอาดีๆ
ออกออก
รอน้ำเดือดนี่ละ นี่ละ นี่ละเบ้ยลีลาการใส่ครับ
โอ้ย ใช่โดนแต่ว่า
สุดยอด อ้าวโอเคครับรอน้ำเดือดครับเดี๋ยวเรามาดูในช่วง ปรุงเมนู
แมนครับ
ในช่วงต่อไปครับเป็นตาแซ่บบ่มื้อนี้
เป็นครับ
รับประกันความแซ่บต้อง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
และก็ต้องพูดคำว่าแก้ว
แจ๋
แก้ว
ว
แก้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเซฟเปาครับอันนี้เซฟปราบมาใหม่ครับ
ผม
อันนี้เชฟอะไรนะ
เชฟป่าครับ
เชฟปราบ
มาใหม่ครับ
มาไหมบ่ลูก
ครับ
โอ้เป็นนักมวยดิเนี่ย สุดยอดครับนี่แหละ ไก่ชนครับไก่เหลืองหางขาวก็เชฟปราบนี่แหละสุดยอดครับกำลังเลี้ยงไก่เป็นบ่ลูกเป็นบ่
ยอดครับเลี้ยงไก่ครับเลี้ยงไก่
เหลืองหางขาว ไก่ดู ไก่มีเป็นบ่
ไก่ประกวดก็มี
ไก่ประกวดมีเบิดอันนี้เชฟอะไรครับอ้วนก็มูนี่
ไอ้ผมกับ
เชฟเป้ครับ
เชฟเมฆเดินทางมาจากบ้าน
โอเคครับ
บ้านโคกใหญ่ตำบล
เนี่ย
เออ
น้องม่วงน้องม่วงครับ
ตำบลหนองม่วง
เออ
อำเภอ
คือว่าเอาตรงนั้น
อำเภอหยัง อำเภอหยัง
ผมจำไม่ได้ครับ
โอ้โบจักก่อนอำเภอจากควง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเชฟเบิร์ดครับเชฟ
จังหวัด
เชฟบด
บด
จากบ้านหยังครับ
บ้าน
โคตรใหญ่
บ้านหัวนาครับ
บ้านหัวหน้า ตำบลหยังครับ
ตำบลนั่นไม่รู้ครับ
ห้วยอำเภอหยัง
อำเภอไม่รู้
มาจากมาจากเลย
อำเภอ อะไรอำเภอ
บอระเบือ
อำเภอเบือเบืออำเภอเบือ
เออ
จังหวัดมหา
เสร็จแล้ว
จังหวัดเราคือกันครับอยู่บ้านหัวนา
โอ้ยเนาะแต่ละคนก็ได้
แต่คน
โอ้จูไฟใส่บ้านนี่เอา
มาเบิ่งหมอกันนะครับฟุตเป็นน้ำพุเลย
ฝนบ่ฝนมาลุ้นกันครับพี่น้อง
พี่น้องป้องไป
อย่าเอาไฟใส่คักหลายโอ้ยมีแต่ผู้สูงไฟใส่บ้านนี่เอา
มาเบิ่งหมอกันนะ
เอาเอาวันทูทีเอาวันทูที่เปิดครับผม
เปิดหม้อครับ แทนแทนแทนเอาต้มน้ำกินซื่อๆติเด้อนี่
ปรุงเลยครับ
บ่แมนครับนี่ผมครับบ้าน
ผมซิมแล้วครับ เต็มครับเนี่ย
ผมซิมแล้วครับน้ำปลาครับ
ปลาก็บ่ใส่นี่ครับ
โอ้
น้ำปลาซื้อใส่
เอาเอาเชฟเอาเชฟได้เสียวปลามา
เอามาผมผม
ถือหมอมาเลยครับถือหมอมาเลย
ถือหมอเลยครับ
โอ้ยจะเป็นหลายคนเว้ย
เอาดังไป
น้ำบอกน้ำบอกเทเลยครับเอามา
เอา เทครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เทมังคุดครับ
เอามานี่เอามานี่ครับมานี่
เอาเทบวกเส
เอามานี่ครับ
เขาเลยครับ
เลย
อันนี้เป็นปลาที่บ่าวเอครับได้แช่น้ำเกลือไว้นะครับเพื่อว่าเราป้องกันความคาว
ใส่นี่บ่ครับ
บ่ครับ
เอามายังครับ
เอานี่ไปไว้เนี่ย
ใส่เลยอย่างนั้นแหละ
เอานี่ไปไว้เนี่ย
ไม่เป็นไรเชฟเป่ามาแล้วครับ
นี่ครับ
ใส่เลยใส่เลยโอ้ใส่เลยโอ้
อันนี้ทำมาจากน้ำทำ
หัวปลาครับ
หัวปลา
ใส่เลย
หัวปลาเอาไป ให้คุณ อะไรวะ
โอ้ย
นี่กำลังอบมันพอดี
ให้คนทำ ให้คนทำกิน
เสร็จแล้วครับเอาน้ำทีทิ้งไหมครับ
ทิ้งเลยครับ
ทิ้งเลยก็ทิ้งใส่นี่แหละ
โลกเลย
บอแมนพูนพูนพูนไปเทพูนลูก
คนสิหัวมึงเด้
เอามีมีหน่วยก่อกวนเนาะเดี๋ยว
นี่ครับเชียงกวง
เราเมา
เชียงปู
เชียงกวง
นี่นะปลา
เบาเขาใส่น้ำปลา
กองเป็นคน
จะใส่ปลาแดก
กูเป็นคนใส่
เอา
ด้วย
เกียร์ไปเลย
แย่งกันแล้วครับบานี้เกลือว่าต้องเด้อเกลือลุงใส่แล้ว เอาผงชูรสสามช้อนครับมา
สีส้นแถมมาด้วยครับ
บอครับคัน
ใส่ซอสป่ะครับ
คันใส่หลายมันบอแซ่บ
ครับผมจุลไม่อยู่หัวโหลครับพี่น้อง
มันสิเป็นแนวใหม่ครับ เอาดีๆครับหนึ่ง
กำลังเต็ม
สอง
ใส่พริกไทยครับ
อีกครึ่งเดียวครึ่งเดียวบ่ต้องใส่หลาย
พริกไทยใส่บ่ครับ
ครึ่งเดียวครึ่งเดียว พอแล้ว
พริก
ต่อไป
อ้าว
ไทยใส่บ่ครับ
ใส่ครับ
น้ำปลา
อ้าวน้ำปลา
น้ำปลาก่อนก้อยพริกไทย
กี่ช้อนครับ
น้ำปลาสักสามหยดครับ หนึ่ง
สอง
สอง
สามพอแล้ว
สามโอเค เอาพริกไทยมา
พริกไทย
เพิ่มความหอมครับ
หนึ่งสองสาม
เชฟโบทหนึ่งสองสาม พอแล้ว โอ้ปานเขย่าไฮโลว่ะหมอนี่ อ้าว
นะครับผมค้นเองครับ
เอาลองครับ
บอครับคนบ่ได้
ผักหอม
อย่าเฝ้าครับเดี๋ยวอันนี้ เอ้าเป็นหยังล่ะ
เอาเล่นยังล่ะ
โอ้ยนกขาบมาแต่ใส่นอมาห่องกากๆอยู่นี่บ้านี่
ป้ากูพ่อมึงอยากเรียกแม่กันบ่เรียกกับดัก
อ้าวเชฟ เชฟปราบเห็นซอสไหมลูก ซอสซอสซอส
ซอสครับ ซอสหอยนางรมนะครับ
เอ อ
ใส่เยอะๆให้เชฟ
อ่า
ไม่ไม่อันนี้ให้เชฟปราบครับ
ปราบใส่
เชฟปาครับใส่เลยครับใส่เลย
ให้เชฟ
อ่าน้องเปาถอยก่อนลูก
ทางทางลงเลยปราบ
เอาใส่เลยครับ
ทานพอแล้ว
ต้องเปิดไม่ต้องเปิดครับ
ทานพอแล้วทานพอแล้ว
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดใส่เลย
ซิดเลยแน่
พอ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 
พอแล้ว
เชฟเปาเชฟเปาเชฟเปาใจเย็นก่อนครับ
ยิงก็ครับเชฟแป้งครับ
เดี๋ยวคนหัวลุกลุก
รสดีใช่ไหมครับ
เชฟ เชฟแป้งเบาครับ
ทานพอแล้วครับทานพอแล้ว
รสดี
ไม่ต้องใส่แล้ว
ไม่ต้องใส่ครับ
ใส่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นในช่วงต่อไปนะครับช่วงชิมว่าสิแซ่บว่าแซ่บครับพี่น้องครับ
ใส่
ครับผมหลังจากที่เด็กหน่อยพากัน ห่างหายไปครับบัดนี้ ผมเอาใบตองครับ สิมาหมกปลาเด้อพี่น้องเด้อนะครับอันนี้เป็นสูตรของป้าออนครับออนอุมาครับ ซึ่งเป็นปลาจากเขื่อนลำปาวนะครับ พี่น้องถามมาเบิ่งนะครับหมกปลาสิแซ่บบ่ นะครับนี่ ใส่พริกใส่กระเทียมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวครับขออนุญาต แกะปลาใส่สักก่อนได้ครับเด้อ มื้อนี้ครับเมนูของเฮานะครับก็คือ นี่ครับ หมกปลาขาวครับ แต่ว่าเป็นหมกส้มนะครับ ใส่ใบตองครับ จะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวเรามารอชมกันแล้วกันนะครับพี่น้องครับ ครับผมต้มปลาล่อปงนะครับ อันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หมกปลา นี่ครับ รอแต่ห่อครับวันนี้เราสิไปย่างไฟนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตครับปรุงหม้อซิมหม้อสักก่อนครับพี่น้องครับ ว้าว เดือดสุดยอดครับ บัดนี้เฮาสินะครับ มาเข้าสู่ในเมนูช่วงต่อไป นะครับขออนุญาตปรุงหม้อจะเข้าครับ ต้มปลานิ่นใส่ผักติ้วนะครับ สุดยอดครับบัดนี้เฮาสิมาย่าง นะครับหมกปลา เดี๋ยวมาชิมด้วยกันครับมารอนะครับ กินข้าวแลงนำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับคิดฮอดคิดถึงครับคนที่อยู่เมืองกวงเมืองไกลนะครับคิดฮอดบ้าน ติดตามครับกดไลค์กดแชร์ให้กับเอประจักษ์ชัยด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับช้อนนี้ก็น้ำเดือดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับ
นี่ครับ แล้ว ถ่ายมาโดนเจ้าพักมึงเลยนี่
อะไรครับ
มีหยังล่ะ
ไปใส่ถุงมือครับ
โอ้ยคือสิฟ้าวห่อไปกินเถอะ กินน้ำกันสักก่อนโอ้แผนกห่อตัวนี้เนาะ
อันนี้ปิ้งยังนี่ครับเนี่ยเนี่ย
คอยที่เปิดไฟครับ
แล้วเพื่อเปิด
น้ำห้อน
อันนี้ปิ้งยังนี่ครับ
ปิ้งส้มครับ
ปิ้งศพปลาไม่เท่าไหร่
อ้าว เออ
ปิ้งส้มแมวครับ
ผมไม่เอาป้าดอยู่โถ
ปิ้งส้มแมว อ่ะ น้องเปาเปิดบ้างดู
เปิดเลยนะ ปึ๊บมาหมดัว้าว
นี่คร บ
สดสดครับสดสด
สุดยอดนะครับ
กินน้ำกันหน่อย มันห่อนด้วยครับ
เอาใครจะเป็นคนชิมครับ
ผมครับผมครับผม
อ้าวน้องเมฆเป็นคนชิมเดี๋ยว
ต่อไปผมก็ชิมครับ
เป่าสักก่อน
สีหน้าของคนที่อยากอร่อยครับ
ต้มปลาใส่ใบผักติ้วครับพี่น้องครับ
ครับ ถ้าใครกิน้แล้วมัน
โอ เป็นยังไงครับ
ใช่ไหม
รสชาติ
เดี๋ยว
เบ้ย
บ่เผ็ดเลยเผ็ดอยู่พอดีครับ
น้องโบท
ผมก็เห็นจริง
แซ่บครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่า
เผ็ดอยู่นิดนึงเผ็ดอยู่นิดนึงขอเอาบ่เป็นหยังมาก
เราใส่ เราใส่ เราใส่ผงชูรสเยอะ
ร้อย
อยู่หัวตลกเอานะครับ
เอาน้องปราบครับชิม
ไม่เผ็ดเลยครับ
เพียงไหนลูก ว้าย คือว่าเข้มมาดิทางนี่
ท่านนี่เขาว่าเสียเบื่อตาย ว้าวเจ๋งเลยพี่น้อง
มี มีเข้มพร้อมมาดิเอามาซิมใหม่กันนะ เออเอา เป็นยังไง
เผ็ด
เป็นยังไง
เสียบแต่เค็ม
เสียบแต่เค็มโอ
บ้า
้
เจริ
ย
ญต่อมาเสียความเดียวกันเลยดอกครับ
เขาต้องบอกตรงๆครับ
ต้องบอกตรงๆว่าเป็นหนังว่าเป็นหนัง
บ่เป็นหยังครับ บ่าวเอกินเข้มครับ
เสียบอยู่ครับเสียบอยู่
นี่ครับ
ก็นั่นบอกว่าแค่บ้านเล่นซื่อๆครับ
นี่คือช็อตเด็ดของเรานะครับเอาฝาหม้อมาปิดไว้ลูก
บอกหมอใส่หรือนี่
เออ
พี่ต้องเซ่ครับ
ปิดไว้เหมือนเดิมครับเราจะ
ให้สุกไว้ครับ
ตำแจ่วแล้วก็ทำกับข้าว
แล้วก็มาดูอาหารชิมเลยนะ
โอเคครับเอาไปกินหมดโคราชเลยครับ
ปิดไว้นะครับ ไปเจอกันนะครับ
เอ๊ะไว้เจอกันวันหลัง
นี่ครับอันนี้ปิ้งส้มครับ บ่ท่านเด็ดสุกนะครับพี่น้องครับ
ผมว่าจะปิ้งมือสักพักไปมือกี่เอง
ครับผมอ่ะ
เราพูดมาก่อนแล้วไหนไปดังยุบปาด
ขอพี่น้องโชคดีมีชัยกันสุผู้สุคนครับวันนี้ผู้ใดถือเลขก็ขอให้อยู่ดีไม่แห้งกันแล้วกัน
นี่ครับ ผู้เป็นเน้นครับนี่ครับเน้นครับ
นะครับเอาน้องเปาฝากบอกไว้ด้วยครับคลิปต่อไปให้กด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับแล้ว
กดกระดิ่งด้วยนะครับไม่ได้แจ้งแต่คลิปหน้าน่ะ
กับช่อง YouTube ของ
บ่าวเอเอประจักษ์ชัยครับ
เยี่ยมแจ๋ว
ครับผมพบกันในคลิปต่อไปครับพี่น้องครับอันนี้อยู่แบบวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับ
แม่นครับไปติดตามคลิปต่อไปเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อี พี สี่นะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ครับผมพอกันไหมในคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ